สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคุณยายโดนัท
บอกมันให้ เขาบอกมึงขี่จักรยานไปเอา
story นะจ๊ะเนาะ มาจะพี่น้องกินข้าวนำกัน
แต่กูอยู่ผียังได้ยิน
อาหารเช้าจ้ะพี่น้อง ต้มบักหอยแกงหน่อไม้
ตั้งผู้กิน
มีลาบเป็ดนำเด้อจ้ะพี่น้องมื้อนี้เฮ็ดลาบเป็ดนำ แซ่บๆ ขัวแมงกิซอนมีทุกมื้อ
ยังมีคนเขาไปเบิ่งบ่อะไรทุกคนบ่
ส้มผักลวกผักแก้ว มีแต่แนวแซ่บๆ
บักกัน บักพี่จานบักมันกินไปจะแสบ บางคนเขาเบิ่งมันได้เงิน
นี่ลองแบบนี้เลยนี่ลาบเป็ด
ทักทาย FC เนี่ยสวัสดีค่ะ
ผู้ใดพากัน
สวัสดีค่ะ
เอากับเขาคือเธอเลย เขียวยัง
ผู้ใดว่ามันกินข้าวกับหอยซื่อ
กินข้าวกันนะจ้า
แล้วก็กินได้ ใช่ไหม
จิ้มน้ำจิ้มดู
แต่อยู่ตัวผู้มึงเลยพากิน
จิ้มน้ำจิ้มดู
เออมีแต่นัวแต่อันนี้ล่ะนี่ ลาบเป็ด
เอาทำไมอุ่นซื้อบ่แดงบ่ได้ปรุง
อันนี้กินแกนแล่น
บ่ได้ปรุง
กินแล้วเหรอ
ฮะ
แซ่บพอดี
บ่
อืมพอดีบ่
มันจำอันนั้นมันเข้มแล้วเสร็จแล้วคือซ่อมมัน
อยากกินได้หลาย
อันอื่นมีรสเบิด อันนี้พอดี
นั่งกินนั่นโอ้ย ขาดแต่ผู้ซื้อให้กินแม่นบ่ ปานม่อนกินม่อน
เอาเป็นคำสิลูก
อ๋อ
ดีค่ะ
เอาแขนหนูออก
คนป่า ก็เคยได้กิน
กินปลาสิ
เขาเบิด ผัวก็เขามาเอาเขาไปต้มไป
โอ้ ลูกกินต้มเขาสม
บ่ก็หุงเอาไปหุงเอาอยู่หน้าความหมายเอาข้าวสารไปเฮ็ดเอา
หนูถืออย่างนี้เดี๋ยวหนูก็ล้มใส่แล้วก็มันจิ้มตา
ซื้อหวด ซื้อหวดแล้ว ซื้อหวดแล้วเดี๋ยวนี้ หุงข้าวเหนียวแล้ว
จิ้มแล้วก็วางไว้
<laughs> เออกินได้ข้าวเจ้าเดี๋ยวนี้ซื้อหวดแล้ว จิ้มเป็นปลาเลย
เดี๋ยวนั้นมึงเอาเข็มมาเข็มเอาวะ นี่ก็บ่ใส่เข็มก็ให้ใส่ไม้
เพิ่นจะเอาแมงแบบลงมากินแก
เข็มเป็นสนิม
ไม่กินลาบเป็ดอ่ะ
บ่เป็น
อร่อยนะ
บอกไปแล้ว
หนาคือบอกหอยกินบอกหอยมึง กินหอยกับเขา
มักห้างเพชรไปไหนยังไปจำมักพริกมาใส่
บ่นัว
บู๊ เข้มเลยนี่ผู้ใดกินลาบเป็ดสิว่าจางนั่นลองมัน มีบ่จาง
จ้ะผักต้มได้สิ
ไปกิน
ไม่อร่อย
มึงจะกินเข้มไตมึงสิพังห้วย
เอาจนเปื่อย
พักแล้ว
ไปโหลดเป็นทั้งไตทั้งเบาหวาน
มันเป็นเบาหวาน สิตายพ่อพ่อ
เฮียงมากินข้าว
และหลายๆโรคเดี๋ยวมันก็ไปสู่กันพยากาศมันก็เจ้า
กินข้าว แม่เรียก
นี่เรื่องมันไงนะก็สร้าง
ต้มเกลือ เอาก้นเนาะ
มัน
จัง กินโลดไปหยังไปเคลียร์หาหยังมีลาบเป็ดเบิด
เอามาออก
ก็บ่มักหนังมัน
เอาบ้าง
ให้พวกหม้อเหรอบ่คือบ่ตื่น
ตื่นมาเลยล่ะ
นี่ก็มากินให้ได้หน่อยมากินขนมหวาน
บอกให้หนูซื้อ ขนมปังที่มันเป็นไส้ สังขาใบเตยอ่ะไส้
สังขยา
สังขาไปเตย
สังขยา
เนี่ยจะสังขา ยามา
สังขยา
นั่นไงในตู้เย็นอ่ะ
ขนมปังอ่ะที่มันจะ
ยายซื้อมาเมื่อวานเนี่ย
ขนมปังที่มันเป็นสังขยาใบเตยอ่ะ
เอาไปให้ตาชมเหรอ
อืม
แต่ทำบอกใช้หนูไปซื้อสี่อัน
เหรอชมชอบกินเหรอ
ใช่มันหวานแต่ผมกินปุ๊บน้ำตาลขึ้น
บ่แล้วมากินยามเพิ่นกินของหวานเราจะอั่นหาแนวกินของหวานดีดี อาทิตย์ละเที่ย
ตาทมกินปุ๊บน้ำตาลขึ้น800
ขี่มอเตอร์ไซค์มาหมอเอาเอง
กินปุ๊บสี่อันอะน้ำตาลขึ้น800อ่ะ
เมื่ อวานขึ้นเลยใช่ไหม
800 เลยบ่
ใช่
ขนมอันใส่มันหวานๆเลยมึงนั่นล่ะเอาไปให้
เอาก็ตาบอกให้ไปซื้อ
อืม
มา
เอามาให้อะไร
ออกจากหันกับ หาหมอ
เอาไข่เจียวไหม
ตาลลดลง งานกินน้ำมัน
เอาเบื่อ
น้ำขวดแม่น้ำส้มนะ
เบื่อไข่เจียวเหรอ
เออ
นี่จะขวดน้ำส้มเลาะอันมันมองมันอยู่
ทำไมหนูไม่กิน
มันต้องกินน้ำตาลตัวจักแม่นมันอิหยัง
ลาบเป็ดแกงหนูนะไม่กินได้
แม่นบ่กินเพิ่นก็
นี่เดียวนี่จะบ่กิน
แม่นบ่กินเพิ่นก็มาหาต้มขนมเต็มหม้อโอโลก็บ่มีคนกิน
ฮะ
แต่กี้
เฮ้ยยังมาไปกินน้ำส้ม
กินหยังคือเก่าน่ะมันกินเหล้ากินเบียร์มันก็คือเก่า
หมอมันกินน้ำส้มมัน เอายังคือบ่จำ
มันต้มไข่กบกินเลย
ใช่
ลาบแซ่บบ่ยะ
หากินเบียร์
อย่างว่าแต่ตำรวจจับบ้าน ผมบ่ไปเอายาเบาหวานจักเที่ยเป็นหยังคือบ่เฮ็ดใบขับขี่ว่าซั่นเขาถามเนาะ โอ๊ยหมอนั่นมาเอายาว่าซั่นเพิ่นว่าเนาะ บ้านนี้ แต่ว่าผมบ่เป็นเบาหวานเด้ผมต้นอันปลูกต้นไม้กินว่าซั่นเพิ่นว่าเพิ่นสิหมายถึงรากไม้อิหยังที่มันแก้เบาหวานแหมเพิ่นก็เลยบ่ไปเอายานำหมอบาดมื้อนี้มาเอาก็เลยถูกจับอยู่ด่าน
อัน มากินน้ำส้มขึ้นอีก600
น้ำตาลไม่ได้ขึ้นปั๊บ 300 400มันก็เมียก็ตายละ
นี่
ตอนนั้นน้ำตาลขึ้นตาทง800อ่ะ
บัว ตายมันก็ขึ้นหลายแท้
800เกือบตาย
คือว่าขอน้ำตาต้มจักร้อยเนี่ย
เอากินแล้ว กินแล้ว
ก็ได้หลายแท้
กินข้าวแล้ว
บานย่านเขาอัน
มันกินขนมหลายแล้วมันบ่
ย่านเขามาฉีดยาขอเขา
กินข้าว ว่าแล้วอย่ากินขนมก่อน
เดี๋ยวไม่มีกำลังเล่นน้ำนะไม่กินข้าว
ไปหาหมอแล้วบ่
นั่งมากินขึ้น
อย่าไปงั้นต้องกินข้าวอ่ะ
อืม
ไปคือเก่านะ
กินเร็วๆจะพาไปบ้านยายแม่
มากินเหล้ากินเบียร์
กินข้าวเยอะๆแล้วก็มีกำลังว่ายน้ำ
ไม่ต้องสิฉีดบ่ต้องสิอยู่ได้ บ่ฉีดอยู่บ่ได้
เป็นหยัง
เอ้ากินยาก็บ่ได้แล้ว
เป็นหยัง
ตาตื่นแล้วมอนิ่งตาด้วยนะ
แล้วน้ำตาลมันไหลมันกินเหล้ากินเบียร์ซุมื้อเนาะ มันได้ฉีดไปหาหมอเขาให้ฉีดรถอยู่
เขาก็ว่าให้สิแล้วมันขอเขา
ขอบ่ได้ดอก
ขอได้
บานขอได้บานเขานัดให้ไปเบิ่ง2 เดือน3 เดือนไปเบิ่ง กับมันน้ำตาลบ่ลงฉีดเลย
ที่พักผลิตให้ความ
ไม่งั้นตู้เดี๋ยวว่ายกต้องคือบ่ให้หมอฉีดยา
ฉีดมันดีกว่ากิน ถ้าฉีดแล้วน้ำตาลมันดีมันดีแล้วมันก็มาเองมันเร็ว เข้าช่วง
แม่ตาโกนหนวด
อาจจะอาบน้ำ
เอาตัดผมเข้าร้านเขาบอกคนให้หรอ
บอ
อืม เอาน้ำมากินฝาปิดอยู่ใส่ละบานละทีม
ถึงกระโดด
เอาไปแสง
ไปหกเฮียน
ว่าจะให้น้ำกินจักหน่อยหาสิกวดสิให้กินกับบ่มี
นะ
ไม่ได้เด็ด
กุญแจรถมอไซค์ไปไหน
อืม
มาสิถามเรื่องเกิดพอก็ดี
ไม่แม่ถามแล้วว่ามึงเอาไปนำบ่เขาสิเอามาหยังเขาบ่ได้ขี่จะเป็นบ่าวอะก็เลยว่าจังซี่
มันไม่ใช่ป่ะ
บ่ฮู้มือซ่อมล่ะซ่อมแล้วถอดออก
ลืมบ่
อืมคันว่าเอาไว้นำรถยายแม่ก็ว่าบ่เห็น
มึงสิต้องเอาออกแล้วไปใส่
ข้อยก็วางไว้หลังตู้เย็นตลอด
ถุงเสียพื้นนั่นพื้นนี่ถุงเต็งส่งพื้นนั่นพื้นนี่ล่ะ
คือเบิ่งคือเบิ่งนี่ดิ
เสียผ้าก็อยู่ในเรือนนี่ล่ะ
กันนั่นล่ะ หางเทียมันลืมมันลืมคักคือหยัง
แม่ เอาข้าว
เดี๋ยวไปหาน้ำเสียผ้าอยู่ในห้องเรือน
แม่หนู
มาหาเบิ่ง
เอานิดนึงจะไปหา
เอา
น้ำตู้เย็น
แม่
ต้องอยู่มันนึงน่ะล่ะ
บ่มี
น้องกินเขากัน
เฮ้ย
นั่งไป
Har du håndduk, Jan?
มาหนึ่งนะ
อีหลาคือบ่เอิ้น
มาหนึ่งตายัง
ไม่นะ
ตาเขาเดมากินข้าว
มันยังไปแล้ว
ตาตาดู
Har du håndduk? Ok.
เลโบลแห้ง สด
Skal henge der inne. Er det bare å ta?
อืมมามามาพี่มากินข้าวแหมันเป็นบ่
แป้ง
ไปละทายมันเห็นแล้วอีกนะสึก วัดไปอยู่
Ja. Jeg tar med meg.
ต้มมะเขือมะแกงมันก็
เดี๋ยวโหดบักเจียต้มดูบ่
โอ้ยแก้วเนาะกินมันสิ
นะ เจียยังไม่ได้ต้มเละนะ
หืมต้มมาเยอะมันกินได้บ่มีแก้ว
แบบข้าวพี่น้อง
เจียโหดมันไม่ดีนี่ไม่แซ่บ
พบกันใหม่คลิปหน้าจ้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า สวัสดีค่ะก่อน
สวัสดีค่ะ